อ่าวันนี้นะคะพี่ตาจะ สอนวิธีการทำหัวซิปกระเป๋าใบนี้นะคะ ซึ่งกระเป๋าใบนี้คือกระเป๋าสตางค์ใบยาวนะคะ พี่ตาจะแนะนำวิธี ทำแบบที่หัวซิปแบบที่ง่ายที่สุดนะคะ ง่ายที่สุดก็คือประมาณแบบนี้นะคะ ประมาณแบบนี้ อ่าก็เตรียมหินมาแบบนี้เฉพาะแบบนี้เตรียมหินมาสามเม็ดนะคะ เตรียมใบไม้ตกแต่งนะคะ แล้วก็มีเม็ดคั่นนิดนึงนะ มีเม็ดคั่นนิดนึงเอาไว้ตกแต่งนะ เพราะการใส่เม็ดคั่นจะทำให้สวยขึ้นนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีเม็ดคั่นก็ไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็เอ่อเอ่อ เอ่อ <laughs> นึกชื่อไม่ออก ห่วงกลม <laughs> ห่วงกลมค่ะอ่าเราก็ใช้เชือกนะคะ เชือกเทียนพี่ตาใช้เชือกเทียนเบอร์สามซึ่งเส้นเล็กมากนะคะ เส้นเล็กมาก มันก็มีเหตุผลว่าทำไมพี่ไม่ใช้เชือกเทียนที่เส้นใหญ่ๆไปเลยล่ะ จะได้ไม่ต้องทบหลายครั้ง คือว่าการทำหินเนี่ยนะคะ บางครั้งมันจะเจอหินเม็ดเล็กนะ อย่างเงี้ยยังถือว่าเป็นหินเม็ดใหญ่นะ หินหินเม็ดใหญ่เนี่ยรูมันก็ใหญ่นะคะ แต่ถ้าบางครั้งพี่ตาเล่นหินเม็ดเล็กๆอะค่ะ เม็ดจิ๋วๆ เล็กสุดที่พี่ตา ทำงานหินก็คือสามมิลนะสามมิลมันจะจิ๋วมากนะคะ ถ้าเป็นเชือกเทียนเส้นใหญ่มันก็จะร้อยเข้ารู ของหินไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นพี่จึง ถนัดที่จะใช้เชือกเทียนเส้นเล็กมากนะคะ อันนี้คือเบอร์สามซึ่งหาซื้อยากมากไม่ได้มีขาย ได้ไปซื้อกันได้ง่ายๆนะคะ ก็ ตัดเชือกเทียนออกมา ก็มือใหม่ก็ตัดให้มันยาวๆเลยนะคะ พี่ตาก็เรียกว่ามือเก่าแล้ว แต่ว่าพี่ตาก็ยังใช้ยาวมากนะ เผื่อเผื่อขาดเผื่อเหลือนะคะ เจ้าที่เชือกเทียนเนี่ย ถึงมันก็หาซื้อยากแต่ว่าเขาก็ ราคาไม่แพงเกินกว่าที่เราจะใช้แบบ ฟุ่มเฟือยได้นะ เริ่มด้วย ใบไม้ก่อนค่ะ นะทบทบเชือกเป็นสองเส้นนะคะ สอดเข้าไปอย่างนี้นะคะ ให้ถึงตรงนี้แล้วก็ทำเป็นบ่วงลอดมาอย่างนี้ค่ะ ทำเป็นบ่วงลอดมาอย่างนี้นะคะ นี่หนึ่งครั้งนะคะ เอาอีกสักครั้งหนึ่งไหมเอาอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ อย่างนี้นะคะ จริงๆถ้าจะให้ง่ายก็ต้องร้อยเข็มค่ะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวพี่ตาจะแวะไปร้อยเข็มทำอันนี้ให้เสร็จก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ลอดบ่วงมาแล้วก็มัดขึ้นอย่างนี้นะคะ สองครั้งก็แน่นแล้วค่ะ แน่นแล้วนะคะ ทีนี้พี่ตาจะไปใส่เข็ม นะคะ กว่าจะร้อยเข็มได้ก็ต้องใช้สมาธิมาก ร้อยเข็มอย่างนี้นะคะ ทีนี้ก็เริ่มเริ่มด้วยตัวคั่นค่ะ ใส่ตัวคั่นก่อนเพื่อความสวยงามนะคะ เรียกว่าเม็ดคั่นค่ะ พี่ตาเรียกเขาว่าเม็ดคั่น แล้วก็ใส่หินนะคะ ใส่หินลงไปนะคะ แล้วก็ใส่เม็ดคั่นสลับไปเรื่อยๆค่ะ หินหนึ่งเม็ด นะ เม็ดคั่นหนึ่ง แล้วก็หินหนึ่ง แล้วก็เม็ดคั่นหนึ่ง หินหนึ่ง ตบท้ายด้วยเม็ดคั่น นี้นะคะ เรียงมาลักษณะอย่างนี้นะคะ มาลักษณะอย่างนี้นะ อ่า ใส่ลงไปนะคะ ใส่ลงไปก็จะได้แบบนี้ค่ะ แล้วเอาห่วงมานะคะ อ่า เคสนี้นะคะ งานนี้พี่ตาใช้ห่วงเกลียวนะคะ นะ ไม่ ไม่ใช้ห่วงกลมแบบบิดไปบิดมาแยก แยกออกได้ อ้าปากได้นะ เพราะว่าถ้าเราใช้แบบอ้าปากได้อะนะ เชือกจะมีโอกาสหลุดออกได้ง่ายนะ อ่า งานนี้นะ กรณีนี้งานนี้พี่ตาจะใช้ห่วงเกลียวนะคะ เอาเข็มสอดไปค่ะ วิธีมัดนะคะ มัดให้มันแน่นๆทำงี้นะคะ พอสอดไปอย่างนี้นะคะ เพื่อจับดีๆนะคะ ดึงเชือกตึงๆจับดีค่ะ ดึงตึงๆ พันสักหนึ่งครั้ง พันสักสองครั้งนะคะ แล้วก็จับมาอย่างนี้ค่ะ ควักมาอย่างนี้ ทำเป็นบ่วงค่ะ แล้วก็ควักมา แล้วก็ ดึงนะคะ ดึง ในระหว่างที่เราทำบ่วง แล้วก็ลอดเชือกไปเนี่ย เราก็พยายามจับ จับตัวนี้ให้มันแน่นๆ เห็นไหม พอจับมาอย่างนี้เขาก็จะไม่มีเชือกเหลือนะคะ เขาก็จะนี่ ทำอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ ทำอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ทำเป็นบ่วงไว้อย่างนี้ค่ะ ทำเป็นบ่วงไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็ร้อยเชือกเข้าไปในบ่วงนี้ค่ะ แล้วก็ดึงค่ะ โอเค อย่างนี้ได้แล้วนะคะ ทีนี้ นะพี่ตาก็กันพลาดด้วยการที่ ร้อย ร้อยเชือกเข้ามาในนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ นะคะเพื่อความแน่นหนานะนะคะ ทีนี้กรณีนี้เนี่ยหินเขาเป็นหินแปดมิลเขาก็รูใหญ่พอสมควร ได้เราก็เหลือเชือกเชือกเทียนเราก็เหลือนะ เราก็ควรจะใช้เชือกเทียนที่เหลือเนี่ยนะคะโดยการร้อยเข็มย้อนกลับเข้าไป ย้อนกลับเข้าไปนะคะ ในรูพวกนี้ในรูต่างๆพวกนี้นะคะ เนี่ยค่ะเข็มมันก็จะมาผูก เดี๋ยวนะคะ เนี่ยค่ะโผล่ตรงนี้นะคะ ทีนี้มันก็จะดึงเข็มยากค่ะเพื่อไม่ต้องห่วงนะคะนี่ค่ะมือ มือที่สามของเราคือครีมปากจิ้งจกนะคะ ครีมปากจิ้งจกต้องมีไว้คู่กับโต๊ะทำงานนะคะเวลาทำงานผ้าก็ต้องใช้ครีมปากจิ้งจกช่วยนะคะ นี่ค่ะเห็นไหม นะแล้วก็มามัด เดี๋ยวนะ เอารูนี้อีกสักรูนึงเวลาเวลาเพื่อนๆยังไม่เคยทำสักครั้งแล้วมานั่งดูคลิปที่พี่ตาทำเพื่อนก็จะงงมากเฮ้ยพี่ตาอธิบายไม่เข้าใจ พี่ตามันจะทำจริงได้เลยหรืออะไรเงี้ยนะคะพี่ตาเขาบอกว่าเออมันก็จะดูแล้วมันก็จะงงๆแหละถ้าไม่เคยทำเพื่อนต้องทำสักครั้งหนึ่งก่อนนะคะ ถ้าถามว่าพี่ตาคะทำครั้งแรกนี่จะทำได้คล่องแคล่วว่องไวเหมือนพี่ตาทำเลยเหรอไม่หรอกมันก็ทำครั้งแรกครั้งที่สองก็งงๆนั่นแหละนะคะ นะ แต่ว่าต้องลงมือทำนะคะ แล้วก็จะเข้าใจว่าโอ้พอทำเข้าจริงๆแล้วมันจะยากแต่ครั้งแรกนะพอครั้งต่อๆไปก็จะง่ายนะคะอ่ะเสร็จแล้วค่ะอย่างนี้เสร็จแล้วนะ ที่เหลือก็ตัดเชือกค่ะ เชือก อ่ะอันนี้ ครีมนี้มันคมมันเสียแล้วนะคะ เอาตัวนี้ตัดง่ายกว่านะคะเจ้าตัวนี้ถูกๆนะแล้วใช้ ใช้จนคุ้มอะค่ะกว่าจะกว่าจะเสียทีนี้ไฟแช็กของมิตาก็ค่อนข้างจะมีปัญหานะคะ ไม่รู้จะใช้ได้ปะมีอันเดียวในบ้านยังไม่ได้ซื้อไหม โอ้ยออกชั้นหน่อยเนี่ยค่ะ เอาไฟลนๆเชือกเทียนที่เหลือๆมันก็จะเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆค่ะ เสร็จแล้วค่ะนะคะ